โอ้แม่น้ำเมยนะครับจังหวัด้ตาก
โอ
ฝนตกหนักต่อเนื่องมา3วันนะครับวันนี้ก็ได้เกิดปัญหานะครับแม่น้ำเมยนั้นล้นตลิ่งครับ
อ้าวท่วม
พี่น้องประชาชนที่ดูข่าวอยู่คุยโขมงบ่าย3 โมงตามภาพที่ปรากฏมุมสูงอยู่ตัวนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลำน้ำเมยนะครับที่บอกว่าปริมาณน้ำเหมือนกับที่จังหวัดเชียงรายไม่มีผิดละครับสูงขึ้นมาเนี้ยแล้วพี่น้องประชาชนถูกน้ำท่วมทำไงครับก็หนีแบบนี้แหละครับ5 อำเภอนะครับตามแนวชายแดนจังหวัดตากนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ2ฝั่งริมแม่น้ำเมยเพราะฉะนั้นนะครับนี่นะ5 อำเภอที่ว่านี้ไม่ต้องบอกชื่อกันละกันนะครับพี่น้องในพื้นที่รู้กันอยู่ครับแต่ที่ว่าเดือดร้อนที่สุดอยู่หมู่ที่2บ้านริมเมยที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเพราะว่าเป็นที่ต่ำริมตลิ่งนะครับติดกับสะพานมิตรภาพเมียนมาแห่งที่1ด้วยมวลน้ำได้ไหลท่วมนะครับตลาดริมเมยระดับน้ำสูงประมาณสักเมตรกว่าๆแล้วครับพี่น้องประชาชนก็ขนข้าวขนของออกจากบ้านของตนเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยเป็นเบื้องต้นซะก่อนนะครับอันเป็นภาพมุมสูงนะครับวัดวาอารามสวยๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาพี่น้องชาวเมียนมาครับ มีปัญหามากที่สุดเลยนะครับดูลักษณะเจดีย์ก็ได้ครับต้นเจดีย์ก็ทราบกันอยู่ครับเป็นสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวเมียนมานะครับที่มาอยู่บ้านเราพอสร้างเจดีย์สร้างวัดวาอารามก็เป็นอย่างนี้นะครับก็เจดีย์ต้องเอียงหน่อยปรากฏว่าวันนี้มีปัญหาโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับก็คือว่าอพยพผู้คนไป
ท่วมหมดเลย
ถามว่าน้ำเมยมันยังไงครับ เกิดจากเมียนมาอีกแล้วคุณนายชานี่นะ
ใช่มาจากทางโน้น
แม่น้ำสารวินครับ
อืม
แตกย่อยสาขาออกมาจากสารวินก็เป็นแม่น้ำเมยวันนี้ก็เกิดน้ำท่วมอีกแล้วใช่ไหมครับอ้าว เมยสารวินแม่สายกกหมดเลยครับตอนนี้
อืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง